สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ พบกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนรู้ภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ พยัญชนะ 6 ตัวสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 14 เลยนะคะ ในหน้าที่ 14 พยัญชนะตัว U และตัว V เช่นเคยค่ะ ครูอิ๋วมีคำศัพท์ ศัพท์ตัว U uncle แปลว่า คุณลุง และศัพท์ตัว V violin แปลว่า เครื่องเล่นไวโอลินนะคะ ให้หนูหัดฝึกออกเสียงนะคะ เขียนตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ และในหนังสือหน้าที่ 15 นะคะ ศัพท์ที่เราจะเรียนตัว W และตัว X ตัว W นะคะ วันนี้ครูอิ๋วนำศัพท์มาฝากนะคะ woman แปลว่าผู้หญิงนะคะ และตัว X X-ray แปลว่า เครื่อง X-ray นะคะ และในพยัญชนะ 2 ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว Y และตัว Z นะคะ ตัว Y yogurt แปลว่าโยเกิร์ตนะคะ และตัว Z นะคะ zookeeper แปลว่า พนักงานสวนสัตว์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะจำได้ไหมคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ครูอิ๋วนำคำศัพท์มาฝากเด็กๆ 6 คำนะคะ ให้หนูฝึกอ่านออกเสียงนะคะ และอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูอิ๋วดูด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ